ให้ลูกเขานะคะเจอจุกให้ได้ช้าที่สุด เพราะเมื่อไหร่ที่เจอกันเร็วจะสับสน แล้ววางปากไม่ถูก และลูกจะติดการดูดขวดติดการดูดเร็ว แล้วแม่ก็จะต้องผันตัวมาเป็นคุณแม่นักปั๊มมันเหนื่อยเต้านมกับจุกนม แม้จะบอกว่าเสมือนแต่ไม่ใช่เหมือนกัน กลไกการดูดคนละเรื่องถ้าเมื่อไหร่ที่เด็ก มาเจอความง่าย เด็กจะมีความที่เปิดใจกับสิ่งนั้น แล้วเด็กจะดูดนมผิดวิธี พอลูกดูดนมผิดวิธีเสร็จปุ๊บ น้องก็จะวางลิ้นไม่ถูก และจะดูดแบบจู่ๆพอลูกมาเจอเต้านมจริงๆ ลูกติดการดูดขวดไปแล้ว ลูกจะดูดน้ำนมของคุณแม่ได้ไม่ดี น้ำนมก็จะไหลออกมาได้ไม่ดี เห็นไหมคะเนาะ ดังนั้นแม่บานของเราคือจะไม่ให้มีขวดนมเลย อย่างโรงพยาบาลนะคะ ที่ส่งเสริมเรื่องของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เขาจะไม่ให้มีขวดนมเลย จะไม่ให้คุณแม่พกขวดนมมาที่โรงพยาบาลเลย เพราะเขาไม่ต้องการให้มันเกิดการสับสนงุนงงเกิดขึ้น เขาต้องการให้เด็กนะคะ ดูดเต้านมให้เป็นด้วยสภาวะเต้าที่มันเป็นแบบนั้นนั่นแหละ แล้วใช้ความรู้ความสามารถบุคลากรช่วยแม่จนแม่เอาลูกเข้าเต้าได้สำเร็จนะคะเนาะไม่ให้ลูกเกิดสภาวะสับสน เพราะถ้าเด็กสับสนเด็กจะดูดเต้านมแม่ผิดวิธี และเขาจะไม่มีน้ำนมออกมาให้ลูกเขากินได้ เพราะเขาดูดผิดนั่นเองนึกออกไหมคะนมแม่เขาก็จะไม่พอให้ลูกเขากินได้ ดังนั้นแม่บานของเราก็จะเลยจะใช้เทคนิคคือป้อนแก้ว เห็นไหมคะแม่บานเราจะอุ้มลูกห่อตัวจับน้องนะคะน้องหัวสูงนิดหนึ่งแล้วก็ใช้แก้วนะคะเหมือนแก้วกั๊กนะคะคุณแม่คะแล้วก็ให้ไม่ใช่กรอกปากลูกด้วยนะแม่บานจะใช้เอานมนะคะมาไว้ที่ปากน้อง และคุณแม่เคยเห็นแมวกินน้ำไหมคะแมวกินน้ำ ค่ะเด็กทารกเขาจะใช้วิธีการคือ แล้วเขาก็จะกินนม เข้าไปนะคะเนาะถามว่า กับการดูดอย่างเงี้ย อันไหนลำบากมากกว่า อีนี่ ดูดลำบากมากกว่า พอลูกมาเจอสิ่งที่เป็นเต้าและดูดง่ายลูกก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้ยชีวิตอะไรมันลำบากขนาดนี้วะเนี่ยโอ้ยดูดเต้าแล้วกันเห็นไหมคะลูกก็เลยไม่สับสนแล้วลูกก็ไม่ติดจุก ลูกสามารถที่จะกินแก้วแต่กินแล้วมันลำบากพอมาเจอเต้าลูกก็เลยเปิดใจที่จะดูดเต้านมของคุณแม่นี่ก็เลยเป็นหลักการว่าแม่บานก็เลยจะต้องให้น้องกินจากแก้ว หรือไม่ก็คือต้องใช้ช้อนช้อนก็คือจะต้องเอาช้อนวางไว้ที่ลิ้นลูกแล้วก็ให้ลูกกิน เพราะต้องทำให้ลูกรู้สึกว่ามันดูดและลำบากนะหนูจะดูดแบบนี้หนูคิดดีๆหนูคิดดีๆแม่บานบอกหนูจะดูดแบบนี้หนูคิดดีๆนะหนูคิดดีๆนะยกเว้นน้องเด็กที่แบบติดป่วยจริงๆถึงจะต้องมีการใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆเข้ามานึกออกไหมคะเนาะดังนั้นก็คือว่านี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงสนับสนุนให้ได้กินนมแม่สนับสนุนให้แม่กับลูกได้อยู่ด้วยกันและให้ลูกเขานะคะเจอจุกให้ได้ช้าที่สุดเพราะเมื่อไหร่ที่เจอกันเร็วจะสับสน แล้ววางปากไม่ถูก และลูกจะติดการดูดขวด ติดการดูดเร็ว แล้วแม่ก็จะต้องผันตัวมาเป็นคุณแม่นักปั๊มมันเหนื่อยนะคะนะโอเคไหมคะ